ที่ให้สายเลือดที่ทุกข์ที่ยากมาแปดเปื้อนสายเลือดเฮา
บรรยากาศซ้อมรำนะครับ
บักหลาแปวตะลูกมันมาแปวตะลูกมา แม่บ่ยอมเด็ดขาด
มาแล้ว
หน้าห้องน้ำเชีย
สิให้สายเลือดเฮามาแปดเปื้อนตระกูลของเฮาได้ลูก
พี่แป้งนัวมาแล้ว
สิให้สายเลือดที่ทุกข์ที่ยาก
หน้าห้องน้ำเขียนว่ากรุณาถอดรองเท้าว่าตีนกูดำก็รองเท้าอีก
สิให้สายเลือดที่ทุกข์ที่ยากมาแปดเปื้อนตระกูลเฮา
แอน
ลูกก็สิเอาอยู่แล้วแม่มันเด้ ย่าแม่สิให้แม่มันมาอยู่นำบ่
เอาแต่ลูก
ไม่ได้กลับ
แม่มันบ่ต้องเอามานำ
เอาขึ้นกลับเร็ว
ไปซ้อมบทใหญ่เตาเลย
โอเค
เออโอเค
เอาแต่ลูกแม่มันบ่ต้องเอามานำ
แล้วถ้า อีนั่นมันบ่ยอมเด้ย่าแม่
สาวยุพดี
โอ้ยมันสิยากหยังลูก
ยุพดีสำลีอุดดัง
ถ้าหากว่ามันบ่ยอม ก็จัดการมันขั้นเด็ดขาด
ผู้ใดตั้งชื่ออยากเห็นหน้า
แป้งนัว
จัดการเอาหลานขึ้นมาเรื่องพิมพ์ผ้ามาดีบ่ต้องห่วง
แป้งนัวอะไรนะ
เอายังไงผมชื่อรถ
แป้งหน่อยสิย่างดีนะลูก
ตั้งว่าผมชื่อรถเอา
ไม่ใช่ ชื่อแป้งนัวอะไรนะครับ ไม่ใช่แป้งนัวอะไร
โอเคอันมองนี้แม่ว่าต้องยืนก็ได้แต่ว่าคันที่ยืนกับกลับไปนะว่า
สาวแป้งนัว
อันนางพิภาวดีใช่นะสิยืนเด้
แป้งนัววัวเทียมเกวียน
เออสาวแป้งนัววัวเทียมเกวียน
แต่ว่าแค่ยืน จบเลยมันก็เลยอ่ะ
สาวจูนโหนกหนิมสาวหงธรณี
ฉากนี้โอเคโอเคระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยว
มักแต่ซื้อนี่ล่ะยุพดีสำลีอุดดัง
ไปแยก
อันเอาสำลีออกมาเด้
ซ้อม
เออ
แล้วก็เป่าออกมันสิออก
เนี่ยโรงพยาบาลมาครบแล้วมั้ยครับ
นายแพทย์บันเทิง
ฮะ
โรงพยาบาลครบไป
ระบายว่าอะไรอยู่
โรงพยาบาล
ครบแล้วล่ะ
เดี๋ยวเสร็จโรงพยาบาลเด้อ
ไอ้เข็มพูดได้เล่นให้ก็ได้ดอก
แป้งนัว
ไอ้แควพูดได้เล่นให้ก็ได้ไอ้แควไอ้แคว
ได้แล้วตอนนี้เนี่ย
บรรยากาศซ้อมรำ
ชื่อ
เดี๋ยวเช็คชื่อนะลงล้างนะ
ชื่อจริงชื่อแป้งนัวชื่อเล่นชื่อผงชูรสค่ะโอ้ยบอกว่า
แค่วบอมาเนาะหง
แกมันอยู่หันต้นไม้เอ้ย
แต่งนัวบอกแล้วมาบอก
เอ้า เดี๋ยวแมวลานหอบเอาเงินอยู่บ้านหลัง
โอ้
หนังคือกันมาเนี่ย
ปุกลุกมาแล้วเนาะหัวสียายบิกี
ครับผม กูสร้างดิ
จุนหนกนิมมาแล้ว แฮร์รี่
หนูชื่อจูน
แฮร์รี่อยู่ไหนครับ
แฮร์รี่ต้นเดไปใส่
เด้
นี่แหละยุทธ
เอิ้นมาได้ไหมครับ
แป้งนัว
เราเพิ่นไปของงานมาเจอ
ซื้อผงชูรส
โอเค
พ่อเนียพ่อเนียซื้อผงชูรส
ต้นเนาะ
ผงชูรสอะไรเฮ้ยเห็ดหนาใส่
ตามมาแล้ว
ผงชูรส
มาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอต่อบทฉากโรงพยาบาลก่อน รอบนึง
แพทย์หญิงจันฟองนะกองฟอน
สวัสดีค่ะ
เป็นพันพยาบาล
ไอ้เจ๊ ขอไทยตกเล่าแม่
เออ เอาเล่นสไตล์ตลกอันสุดนั่นล่ะ
ไทยตกเล่า
สรุปว่า
สุดอันผัวว่าซ้ำเศร้านะเจ้าเป็นคือเหรอ
สรุปว่าฉากอยู่เมืองกะ แยกซ่อมนะครับ
ได้ ได้
อันมื้อนี้ผมโอเคแล้วแต่ว่าแยกซ้อมแล้วกันให้ชื่อว่า ผู้ใด บอกฮอดใสแล้วเจ้าของอ่ะขึ้นต่อจากไผสมมติไอ้ เนี่ยพอเบาแล้วปั๊บอันนี้แม่ต่อคำนี้คำนี้เสียต่อบทของเจ้าของ
อันนี้ทิ้ง
แต่ว่าว่าหันแม่ได้เกือบ70-80% เลยครับที่
มือรอดพอดีมือ
แม่มืออื่น
จำเก่งแม่น่ะ จำบทเก่งมากเลยอะ
โอเค แฮร์รี่มาแล้วเนาะ
มาแล้ว
แฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวแคลอ่ะแคลมารวยอ่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอโรงพยาบาล นั่งต่อบทเนี่ยฮะ ขอโรงพยาบาลมานั่งต่อบท
นั่งเลยต่อบท
โรงพยาบาลผู้ใดอยู่โรงพยาบาลมาใกล้ๆมาใกล้
จักบาทเนี่ย
กูมาผิดกันกับโรงพยาบาล
ไอ้ต้นเป็นแก้วมารวยไอ้ก้อน
ๆอันหมู่บ้านนั่งรถเตียงแบบ
แม่
ของโรงพยาบาลเขาได้
ได้เหรอ
ได้ลั่นจักหลอก
อะไรนะ
หมู่บ้านได้อ่านอยู่จักหลอก
หกรอบ
ฉากบ้านนี่ซ้อม
ฉากหนึ่งนี่ซ้อมอยู่ก็
ซ้อม blocking แล้ว
blocking
ใช่ blocking แล้ว
ทั้งฉากจนจบเลย
ใช่ใช่
โอ้
ได้ฉากอันนี้
เพราะว่าฉากนี้มันใหญ่นะ
ได้ฉากสามอ่ะ
อยู่ฉากไหน
ทั้งฉาก
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวต่อฉากสามให้ฟังหน่อยนะครับ
เพื่อนเอาไอ้เข็มเนี่ย
ต้นเป็นแก้วมารวยนะ
เออ
เออลายรอบ
เดี๋ยว
แก้วมารวยก็เป็นไอ้นี่ไงเป็นแบบสไตล์แบบธรรมะธรรมโมแต่แอบโรคจิตนิดนึง
ตอนอ่านลูกที่ลูก
ได้ไหม ต้อยครับธรรมะ
เชิญพี่เข็มหลังเวที
หลังบ้านบอสหลังเวที
รวยด้วย
หลังเวทีไปหามีแต่มั่วตัวหนึ่งเลยหัน
เดี๋ยว อันนี้เป็นหงไฮเนเดอร์ เบิร์ดไปเบิร์ดสมีนอเดี๋ยวพูดเป็นแก้ว
โอ้โทษแก้วก็ได้
โอเคอ่ะ5 4 3 2 1
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจูนโลกหมี
ธรรมะสวัสดีจ้าน้าชื่อแก้วมารวย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจูนโหนกนิม
เออรู้แล้ว
วันนี้คุณหงธรณีดูสดใสกว่าวันแรกที่แอดมิทเข้ามาเลยนะคะ นี่แหละค่ะทานยาตามที่คุณหมอสั่งตรงต่อเวลาทุกวันอาการก็จะดีขึ้นแบบนี้ค่ะ เอ๊ะแล้ววันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันดีนะ
เป็นพิมพ์ผ้าพิมพ์ผ้าวดี
ได้ค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะ
เป็นนางเอก
มาเยี่ยมพี่หงธรณี พี่หงธรณีบอ
บอกอันนี้บอกภาษาอีสานก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ คุณหวดสี คุณป้าหวดสี มาเยี่ยมพี่หงธรณีบอ
จ้าคุณพยาบาล
จ้าบ่ยากถามแป๊บนะคะ พี่หงธรณี มีญาติมาพบค่ะ
ธรรมะสวัสดีเด้อคุณยาย
จ้าอ่านหยังอยู่เนาะ
คณะวิจัยได้ค้นพบว่าอาการของโรคนี้มีความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งสัญญาณคลื่นไฟฟ้าที่ผิดปกตินี้จะมีรูปแบบเฉพาะ และยังมีการค้นพบใหม่อีกว่าผู้ป่วยโรคนี้จะมีผังผืดในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อหัวใจห้องด้านล่างขวา
จักว่าหยังดอกบ่ฮู้เรื่องนำ ว้ายมือผู้ใดน้อจกถือพอดีสิเป็นบักกะนี่เด้เนาะลองทำท่า innocent บ่ฮู้บ่เห็นก็น่า สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ เอ้านี่ค่าจกจุดมอง
อีแม่เมื่อคืนนี่ข่อยฝันว่ามีคนจกดากข่อย
เอามึงฝันติแม่คือจังบ่ได้ฝันนี่ล่ะ
ไหลตาย รู้ทันป้องกันได้ การดื่มเหล้าเบียร์ของหมักดองเสี่ยงโรคไหลตาย อาจารย์มหิดลเตือนผู้ที่มีประวัติครอบครัวญาติพี่น้องเสียชีวิตด้วยโรคไหลตาย และ ชอบรับประทานอาหารหมักดองเหล้าเบียร์หน่อไม้ปลาร้าน้ำปลาที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการไหลตาย
เฮ้ยบอกแล้วขนลุก
แม่นหยังอีแม่
ไทบ้านเฮานั่นพอใส่ไหลตาย3-4ศพแล้วมึงบ่ฮู้หยัง
สิมาบ่ฮู้หยังว่ามื้อก่อนนี่หมู่ข่อยมายามว่าตายฮอดเมรุพุ้นจนหลวงพ่อได้ไปพาให้นุ่งสิ้นแม่ออกมาใส่เฮ้ยผีอีหยังมาเฮี้ยนคักเฮี้ยนแน่เฮี้ยนอุบาทว์อุโพโลพะโล
ตั้งแต่กูเกิดมาก็ได้ยินโลดเรื่องผีแม่หม้ายนี่มาเอาพ่อไส้ไปอยู่นำนี่ห่าลางปีตายไป10คน20คนพุ่นน่ะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ช่วยด้วย ผมกลัวเหลือเกิน ผมกลัวเหลือเกิน เขาจะมาเอาชีวิตผมไปช่วยด้วยครับ
ใจเย็นๆก่อนแฮร์รี่ ค่อยๆพูดค่อยๆจา
ผมฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะมาเอาชีวิตผมไป
แฮร์รี่ นายอย่าเพิ่งปรุงจิตเฮ้อนั่นอ่านหนังสือเจ้าของบ่
เพิ่งปรุงแต่งจิต
ขนาดอยากลองเขียนไว้เลยนะ
แฮร์รี่ นายอย่าเพิ่งปรุงแต่งจิต ภาพที่นายเห็นมันเป็นแค่รูป เวทนา สัญญาณ สังขาร
สัญญาเด้
สัญญาบ่
สัญญา
สัญญาสังขารวิญญาณ
แฮร์รี่ นายอย่าเพิ่งปรุงแต่งจิต ภาพที่นายเห็นมันเป็นแค่รูป เวทนา สัญญาณ
สัญญา
สัญญา
แฮร์รี่ นายอย่าเพิ่งปรุงแต่งจิต ภาพที่นายเห็นมันเป็นแค่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ
ฮะ วิญญาณ วิญญาณช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย วิญญาณตามหลอกหลอน ช่วยด้วยครับ
ห่วย เป็นหยังละแนวเป็น
ช่วยผมด้วยครับ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งจะมาเอาชีวิตผมไป ช่วยผมด้วยครับ
นั่นละผีแม่หม้ายมันสิมากินหัวมึง มานี่ ขอใส่ทุกคนมาทาเล็บทาปาก แต่งตัวเป็นแม่ยิ่งผีแม่หม้ายมันจังสิบ่ได้มาเอา อีหงไปเอากล้วยมาห้อยไว้หน้าห้อง เขียนใส่ติดกระดาษไว้นำบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ให้ผีแม่หม้ายมันออกไปตะกล้วย
ห่วยแม่บักต้นบุญมันหลับติดกันมาหลายมื้อแล้วเด้
ว้ายไปปลุกมันทำแม่ไปเร็วๆ จบครับ โอเคสำหรับเซตนี้ก็โอเคนะครับ ก็อันเทคนิคมืออื่นก็คือว่าถ้าสมมุติมาแล้วเนาะอยากให้นัดกลุ่มของฉากเจ้าของอะมาแล้วปั๊บบ่ต้องไปหาผู้อื่นเลยเดี๋ยวหาคนที่เข้าฉากนำกันกับเจ้าของ คนที่ได้ต่อบทนำกันเรามาหากันแล้วก็ท่องบทนำกัน พยายามเทคนิคที่ท่องบท สำหรับอันเนี้ยก็คือ ให้ส่งซอยกันส่งบทซอยกัน สมมุติแบบ ของแคลเว้ากันกับ บอกกันกับแป้งนัวกับสองคนนี้ก็ส่งบทให้กันลองทักกันเบิ่งเพราะว่าเขาสิจำคำสุดท้ายของหมู่ได้อยู่แล้วแม่นบ่เราจำคำสุดท้ายของเพื่อนได้อยู่แล้วว่าเพื่อนจะพูดคำนี้ เออ มึงแม่นบ่บักเทามึงแม่นบ่จกดากจกก้นกู แล้วเราถึงจะจำได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้เทคนิคสรุปก็คือให้ไปหาคนที่เขาฉากกันครับ
โอ้ได้หด
แค่นี้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขอต่อของเนาะ
อันนี้คือจบฉากนี้เนาะ
จบฉากนี้เรียบร้อย
พรุ่งนี้ค่อยลงบล็อกใช่ไหมครับ
แม่นครับ
ฉากนี้เนาะ
อันอื่นกับไปพักผ่อนได้นะครับ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอกันกี่โมงครับ
บ่ายโมง
เที่ยงค่ะ
เที่ยงครึ่งเท่ากับบ่ายโมง
เที่ยงคืน
ไม่ใช่นะแต่พี่บิ๊กบอกว่าจะนัด10 โมงครึ่ง
10 โมงครึ่งเลยใช่ไหม
เออ
ก็สั่นฝาก
เราอย่างมันบ่อนอยู่
มันอย่างบอกกระชับ
เพราะว่าเรามาเราถึงมานอนนี่
ไม่งั้นแล้วเราแล้วงานแล้วเราก็สิมานอนนี่
เราไปไล่สดโปรเกส
เด้อ
ไปพักผ่อน
จ้ะ
พบกันเอาเด้อ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
มันสิเวลาบ่ตรงกันนี่
แล้วเราสิแจงในกลุ่มอยู่ครับบอส
โอเคค่ะ พี่น้องกลับเลิกกองแล้วนะฮะบ๊ายบาย
พี่สวัสดี